สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> อุ้ยเราเนี่ยเนื้อเต้นแล้วนะ
ฮะ
จะได้หยุดยาว ฉลองปีใหม่กันเนี่ย
ไม่
สงกรานต์เนี่ย
โอ้ยปีที่แล้วก็หยุดยาวอย่างนี้
ฮะ
หยุดตอนช่วงโควิดหยุดยาว
<laughs> นั่นนั่นถูกบล็อก
หยุดยาวอยู่บ้านเออ
<laughs> ความหมายผิดกันนะ อันนั้นนะถูกถูกให้อยู่บ้านแต่อันเนี้ยเราได้หยุดยาวเพื่อที่จะได้มีการผ่อนคลาย
เออ อืม อ่า
ได้ออกไปเที่ยวกันบ้างใช่ไหมคะ
คือยังไงทุกคนก็ยังคิดถึงเทศกาลของเราอยู่นะ
ถูกค่ะถูกแต่ปีนี้บอกกันก่อนนะ
ใช่ไหมฮะ
ห้ามเล่นสาดน้ำ
อืม
สงกรานต์ห้ามเด็ดขาดนะคะเพราะน้ำก็อาจจะเป็นตัวแพร่เชื้อโควิดได้
อืม อ่า
ตอนนี้ก็มีอีกแล้วอีกคลัสเตอร์ขึ้นมาละโอ้
มี มันมีหลายหลายจุดด้วยกันตอนนี้นะทั้งสถานบันเทิง
น่าห่วงจัง เนี่ยล่าสุดสถานบันเทิง
แม้กระทั่งคุกคุก
คุกอีกอืมคุกกุ๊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 ก
อืมใช่ไหม มัน <laughs> แล้วก็หลายที่ก็เป็นตลาดตะเลิดอะไรเงี้ยนะมันมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
เออ ที่ที่มีคนมารวมกลุ่มชุมนุมกันหนาแน่นเนี่ยค่ะ
อืม
มันเป็นโอกาสที่จะให้เกิดโควิดแพร่ระบาดง่าย
เออ
แล้วก็ทีนี้ตามใครไม่ได้แล้วสิ เพราะว่ามารวมกันทีห้าสิบหกสิบคน
ใช่
เป็นร้อยคนแล้วต่างคนต่างออกไปอย่างเงี้ย
เออ นี่เราเลยถือโอกาสเอาไอ้ไวรัลคลิปวันนี้เริ่มต้นสักก่อน
เดี๋ยวบอกประชาชนก่อน กรรณิกาเซค่ะ
อาเสน่ห์ทอล์คครับ
ค่ะ เช่นเคยพบกันทาง เอ็ม วี ที วี
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นะคะ ทุกบ่ายสอง
ถึง
ถึงบ่ายสามโดยประมาณเนาะ
อ่าใกล้ๆบ่ายสาม
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มาสนุกกันในเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ไทย
อ่า
แล้วอาจารย์ว่าอะไรนะ
ไวรัลคลิปเอามาจากอินเดียแล้วกัน
สนุกสนานอีกไหม
มันก็คือเขาสนุกแบบเขา
อ๋อค่ะ
ของเรานี่เราเรียกสงกรานต์ใช่ไหมจริงๆประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมีลักษณะการเล่นสงกรานต์เหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อ ฉลองปีใหม่กัน
อ่าแบบปีใหม่ไทยแต่ของอินเดียเนี่ยของเขาผ่านไปแล้วนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ของเขานี่เขาเรียกว่าเทศกาลศาสตร์ศาสตร์สี
สาดสีเทสี
ไม่ไม่ใช่เป็นอะไรเขาเรียกศาสตร์สีนะเขาเรียก Holy Holy Day
สาด สี Holiday นะนะ
Holy แปลว่าเหมือนกับศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็ก็จริงๆก็เขียนมาก็
อ่า
Holiday ของเราภาษาอังกฤษนี่เลยเออเออฮะ
เอ่อเอ่อ Holiday เนี่ยนะแต่ของเขา Holy Day เขาอาจจะ Holy Day เนี่ยนะเขาเว้นนิดหนึ่งอ้าวเรามาดูนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ดูเต็มๆไปเลยโอ้โห
ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยนี่นี่คนมหาศาลเลยนะครับ
นี่เขาไม่กลัวโควิดเลยเนี่ย
มันเป็นในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ใช่ใช่ ใช่
พี่ลองนึกดูสิครับ
ตายละ
คือจริงๆอินเดียนี่เป็นประเทศที่มีการติดเชื้อโควิดนี่อยู่ในอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
ใช่สลับกันกับอเมริกาใช่
ใช่ไหมฮะอันดับสองอันดับสามอ่า
สลับกันกับอเมริกา
ไม่ไม่ได้ไม่ถึงขนาดสหรัฐอเมริกาเพราะไม่มีทางจะทันอเมริกาแล้วฮะ
เหรอคะ
เอออเมริกาไปนำริ้วเลยเขาสลับกับบราซิลอะสลับกับตัวนี้นะฮะ
หลายหลายสิบล้านนะ อ๋อบราซิล
อ่านะฮะ
ก็ยังเป็นสสสองสามอยู่
อ่าดูเนี่ยนี่นี่นี่ของเขาเนี่ยคือ
นี่
อันนี้เป็นเป็นเป็นทำเป็นการแสดงออกของเขานะมีการเอาสีมาป้ายมาฉลองเขา
ฉลอง
จริงๆเขาห้ามช่วงโควิดนะฮะ
ฉลอง ห้ามค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะไปสกัดกั้นได้
ควบคุมได้
แล้วแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็แล้วแต่ผู้นำพื้นที่เนี่ยนะว่าใครจะเคร่งครัดขนาดไหนหรือผ่านไปถูกไหม
เออว่าใครจะเอาจริงหรือใครจะละเลยปล่อยปละละเลยนะคะ
เออ อ่าใช่
เนี่ยอาจารย์พี่มองแค่นี้พี่ก็รู้แล้วว่ามันเป็นที่มาของคลัสเตอร์ของโควิดแน่นอนเลยเนี่ยเพราะ
ใช่ไหม แน่นอนเลยนะ
เราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นหรือไม่เป็น
ไม่มีทางรู้
แล้วพอเล่นกันถึงตัวเล่นกันด้วยสีเล่นกันสนุกสนานเฮฮาไอจามใส่กันเนี่ยมั่วหมดละ
อ่า อ่า โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
มั่วหมดละ
เพราะการสัมผัสตัวกันผมเนี่ยเคยไปที่อินเดียไปไปทำ
ค่ะ
training ไปสอนหนังสือที่นั่นนะนะตอนที่ทำงานบริษัทอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วไปอยู่ในช่วงโคไอ holiday พอดีเลย
อ๋อโฮลี่นะไม่ใช่โควิดนะ
ไม่ใช่ช่วง holiday มาหลายปีแล้วฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นวันหยุดนะเพราะว่าเขาจะมาอย่างเงี้ยมัน
เฉลิมฉลองกันเขาทุกเมืองเลยไหมทุกเมือง
เฉลิมฉลองกันแล้วผมก็อยู่ในโรง ทุกเมืองทุกเมืองแต่ผมไปที่นิวเดลีนะ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเขาแนะนำอย่างนี้นะคนที่นั่นบอกอย่าออกมาจากห้องเด็ดขาด
เออ
นะสั่งอะไรเข้าไปกินในห้องบอกว่าไม่ต้องออกมาเลย
เพราะเราเป็นต่างชาติด้วยนะ
เพราะเราไปต่างชาติเข้าไปออกมาก็เละหมด <laughs> ชุดเชิ้ตของเราเนี่ยนะ
เออ ทั้งเละทั้งเลอะเลย
ใช่เราเราจะไปห้ามอะไรก็ไม่ได้จะบอกเอ้ยเรามาจากต่างประเทศเขาไม่สนแล้วเขาลุยกันเนี่ยนะ
อืม เขาไม่ฟัง
แล้วเราก็เออโอ้โหเห็นเลยก็เคยมองทางหน้าต่างออกมาดูได้เห็นอะไรบ้างโอ้โหเขา
เป็นเชือกอย่างนี้เลยไหม
ใช่ใช่
โอ้โหตายละ
คนเยอะคือคือพื้นที่ของคนอินเดียเนี่ยเวลาเขามาชุมนุมกันเนี่ยผมเชื่อว่าเยอะแน่นอน
ก็ประชากรเขาตั้งเข้าไปกี่พันล้านแล้วล่ะ
ใช่ไหม โอ้แล้วจะไปเบรกยังไงผมอยากจะถามนี่จะไปเบรกไงฮะ
นั่นยังจะมีวรรณะอีก
เออ
วรรณะอื่นก็มาปนกับวรรณะอื่นไม่ได้ก็ต้องเล่นกันวรรณะเขานี่แหละ
เออ เออเพราะจริงไม่ใช่เล่นวันนั้นมันเล่นตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละจริงๆใช่ไหม
เล่นวันนั้นนะไม่ใช่วรรณะนะ
<laughs> คือประเด็นก็คือเนี่ยเนี่ยมันนี่ตัวเลขที่มาให้เห็นนิดหนึ่งนะคนอินเดียเนี่ยนะครับมันประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านคนแล้วตอนนี้ติดเชื้อเข้าไปดูได้ไหม
โอ้
แต่มาที่ทั่วโลกเนี่ยทั่วโลกก็ไปร้อยกว่าล้านคนแล้วใช่ไหมร้อยสองร้อยร้อยยี่สิบกว่าล้านคนแล้วแล้วคนอินเดียเนี่ยโอ้โห นับวัน แรกๆพี่พี่แอจำได้ไหม
ค่ะ
อินเดียนี่ติดเชื้อน้อย
แทบไม่โผล่เลย
จน คนก็สงสัยโอ้ไปวิเคราะห์กันต่างๆผมยังขำอยู่เลยนะ
วิเคราะห์ว่าทานเพราะทานมังสวิรัติ
เออหนึ่งแล้วก็มีพวกอะไรนะสมุนไพรพวก herb พวกอะไรนี่ใช่ไหม
อ่าใช่เครื่องแกงเนี่ย
กินขมิ้นชันอะไรพวกเขาเนี่ยนะ
อ่าฮะ จะได้ป้องกันได้
โอ้แล้วบอกนี่อินเดียคือต้นแบบและหลังจากนั้นไม่นานฮะ
โอ้โหทะลักพรวดแซงขึ้นมาเลยค่ะอยู่อันดับสองอันดับสามตลอด
ใช่ไหมแล้วเอาไม่อยู่ประเภทเขาเรียกเอาไม่อยู่
ไม่อยู่ละ
ใช่ไหม
นี่เนี่ยเทศกาลโฮลีของเขานี่
โอ้
หลุดออกมาแล้วสถิติขึ้นมาอีกสิบสองล้าน
โอ้ยหยอ
อาจารย์
มันตัวเลขมันจำเลยนะวันที่เขาฉับเฉลิมฉลองเนี่ยนะ
สิบสอง สิบสองล้านเศษด้วยแล้วในสิบสองล้านเนี่ย ไปแพร่ในครอบครัวสิบสองล้านค้รอบครัวอาจารย์คิดสิ
ไอ โอ้โห
มันสยองไหมคะ
นะ
เดี๋ยวเราคอยดูต่อมาแล้วกันนี่มันปลายมีนาใช่ไหม
เออเออเออ
นี่ก็แค่ต้นต้นเมษาเนาะ
เออ
แล้วดูซิว่าพอสิ้นเมษาเนี่ย จะเป็นกี่กี่ร้อยล้านที่ติด น่ากลัวนะ
ของเขานี่วันเดียวนี่จะตามหลังมาอีกไม่รู้เท่าไหร่นะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ของเขานี่คือการสาดสีแค่วันเดียวแต่ของเราในประเทศไทยเรานี่เราสาดสีกันทุกวันถูกไหมครับ <laughs> หาเรื่อง
สาดสีเทสีป้ายสี
<laughs> เออป้ายสีใช่ไหมฮะเออเรามีการป้ายสีแล้วก็ของเรามีอีกอย่างหนึ่งที่เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ทุกสารพัด แต่แต่ไม่ติดโควิดนะ
ไม่ติดนะ
ป้ายสีกันเราไม่ติดโควิดนะ
คือเราเราเราจะเล่นงานใครก็ต้องเอาแบบเขาเรียกอะไรสาดเสียเทเสียยังไม่เข้าใจเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรที่มันของแย่ๆเราใส่เราให้หมดอะใช่ไหม
สาดเข้าไป เออแล้วก็เทเข้าไปอีกสาดไม่พอต้องเทเข้าไปอีก
คือ ไอเอาความดีใส่ตัวส่วนเอาความชั่วเนี่ยปุ้ม
สาดให้คนอื่นเออเดี๋ยวนี้มันเห็นชัดขึ้นนะ
ปุ้มปุ้ม ใช่ไหม
ทำไมทำไมแล้วเราเรียกว่าความเจริญของประเทศเหรอ
ผมไม่รู้แหละเออ
ตายละน่าห่วงจังนี่ถ้า
เออ
ถ้าคุณชวดกลับมาเกิดหรือคุณยายกลับมาเกิดได้คุณยายก็คงตายซ้ำสองเพราะว่าคุณยายนึกไม่ถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีจริงเกิดขึ้น
เออ เออ เออ
ห้ามปรามกันมาตลอดเวลา
ก็ภาวนาว่าสงกรานต์เนี่ยนะฮะที่เราหยุดยาวเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะอยู่แล้ว
ค่ะ เก้าวันนะอาจารย์เก้าวัน
ไม่ใช่แล้วบางคนเดินทางตั้งแต่วันที่สิบแล้วถูกไหม
ค่ะ
แล้วช่วงที่เรากำลังออกรายการเนี่ยนะบาง
อือฮึ
เมาเริ่มเมาเต็มที่แล้วแหละ ถูกไหม
เจ็ดวันอันตรายด้วยนะ
เออมันอยู่ในช่วง
มันเก้าวันอันตรายแล้ว
เออมันแบบอันตรายแบบประเภทเงากันไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนะ
ใช่
แล้วนึกดูนะถ้าเรายังไปเที่ยวกันแบบเดิมเนี่ยนะ
โอ้ตาย
โอ้นะสัตว์น้ำ
นึกภาพไม่ออกนะคะ
แล้วสงกรานต์นี่ถนัดมากเลยวัยรุ่นก็ชอบอะไรไหมปาร์ตี้โฟมฮะ
ปาร์ตี้โฟมนี่ก็ห้ามอีกนะ
ก็ห้ามสิมันจริงๆต้องห้ามเลย
ห้ามนะ ปาร์ตี้โฟม
ไอ้นี่มันชัดเจนเลยปาร์ตี้โฟมแล้วมืดๆเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหไม่รู้ว่า
ใครเป็นใคร
เออ
มืดๆก็เลยมั่วๆกันไม่ได้นะคะรักษา
เออ ไม่ได้
รักตัวเองให้มากที่สุดเลยในช่วงนี้เป็นห่วงเหลือเกินเพราะโควิดเนี่ยถ้าติดเข้าแล้วเนี่ยมันอยู่ที่บางคนนะที่มีภูมิต้านทานพอจะรักษาเยียวยาได้
อืม นะ เออ เออ
แต่ก็มีหลายรายตอนนี้สถิติตายเข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้ว
แล้วเห็นไหม
ในเมืองไทยเองนะคะ
อ่าเกือบร้อยจะเกือบเกือบร้อยอยู่แล้ว
อ่าคิดดูแล้วกันนี่เราขนาดเราป้องกันช่วยกันป้องกัน
ฮะ เออ
และรักตัวเองกันต่อไปนี้รักตัวเองให้มากขึ้น
เออ
หยุดซะหน่อยนะอดใจไว้หน่อยนะ
ไม่เป็นไรบางคนบอกแหมมันสงกรานต์นี่จะต้องไปแต่งตัวเต้นอะไรต่างๆนี่นะเอาเก็บเก็บไว้บ้างก็ได้เอาเอาเอาเก็บ
เออเอาไว้โชว์วันอื่นบ้าง
เออ
อย่าเอาสักปีนี้ปีเดียวแล้วไม่มีปีต่อไปหมดโอกาสโชว์ในปีต่อไปนะ
ผู้หญิงบางคนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าไอ้ safeguard ป้องกันตัวเองออกไปไม่มีใครสาดน้ำเลยไม่มีใครแปะแปะปะแป้งเลยนะ
อ่ะ
มันหน้ามันเป็นอาวุธนะฮะพูดง่ายๆนะครับว่าบางทีเนี่ยนะ
แต่พอพบเละไปแล้วไม่แน่นะเออ
เออแต่ว่าปีนี้จะเท่าเทียมกัน คือมันไม่มีสาดน้ำไม่มีอะไรนะถูกไหม
คือไม่ให้สาดน้ำ จำไว้เลยนะคะห้ามสาดน้ำห้ามเล่น
อืม
อ่าโฟม
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
ปาร์ตี้โฟมแล้วก็อันนี้ปืนอ่ะปืนมาก่อนนี่หมาปืนฉีดน้ำอืม
ปาร์ตี้โฟม ปืนฉีดน้ำห้ามหมด ไม่ใช่สาดไม่ใช่ฉีด
เออ
พูดง่ายๆว่าไม่ให้เอาน้ำสาดใส่กันแล้วกัน
เออ
ไม่ให้มีการเปียกน้ำเกิดขึ้น
อ่า
เราก็จะต้องอยู่ห่างกันและที่สำคัญ
อืม
ต้องคาดหน้ากาก
เออ
คาดหน้ากาก
เออ
อย่าให้หน้ากากหลุดเด็ดขาด
แล้วอย่าคิดว่าเอ้ยครอบครัวเดียวกันมาจากคนละทิศคนละทางนะ
โอ้ตาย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 
ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะ
ก็อย่าลืมนะคลัสเตอร์ล่าสุดเนี่ยนะครับในในผับเนี่ย
อืมอืมก็นี่ละ เออ
มันออกมาอีกเป็นร้อยแล้วนะคะเนี่ยแล้วไม่รู้ใครเป็นใครกระจายแล้วนะตอนนี้
ใช่ใช่ อ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทอล์กโชว์ที่ผมทอล์กเอาไว้นะ
ให้มันสนุกสนุกได้นะ
แน่นอน นี่หัวข้อนี้เลยครับปีใหม่คนไทยใจต้องสู้ไอ้ปีใหม่ที่ว่านี่ทั้งปีใหม่สากลแล้วก็ปีใหม่ไทยของเราเนี่ยนะ
อ่ะรวมรวมกันเข้าไปหมดแหละ
คือของพี่ไทยเราได้ได้เปรียบกว่าคนอื่นนะ
อ่าฮะ
เราก็ปีปีใหม่ไทยของเราไอ้ตัวที่ปีใหม่สากลใช่ไหมมกราปีใหม่ไทยของเราสงกรานต์แล้วยังมีปีใหม่จีนด้วยตรุษจีนไง
ไทย เมษา เออตรุษจีนโอ้โหมันใกล้กันนั้นมกรากุมภาเมษาใกล้ๆมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรอ่ะขอให้ ใช่ไหมคนไทยเราใจต้องสู้ไม่ใช่ปีใหม่คนไทยก็เมาไม่ใช่กันนะ
อ๋อไม่ใช่
เออเราจะสู้อย่างไรเดี๋ยวต้องดูทอล์กโชว์นี้
เพื่อจะได้สนุกต่อไปในปีต่อไปด้วยค่ะ
นะแล้วจะได้เป็นข้อคิดกับเราว่าใจต้องสู้ยังไงกับปีใหม่ไทย
เอามันๆนะ
มันมันดิ